บทที่ 33 ขาดต้องเติม เกินต้องตัด ใต้ร่มมณฑารพมาถึงฉบับที่ 33 แล้ว อาจารย์ชอบเลข 33 มาก เพราะชีวิตเกี่ยวพันกับเลข 33 มาหลายอย่างหลายเหตุการณ์ ทั้งดีทั้งร้าย ขอยกตัวอย่างเฉพาะเรื่องดีสักสองเรื่อง คือเรื่องแรก บ้านใหม่ของอาจารย์เลขที่ 33 เรื่องที่สองอาจารย์ได้รับรางวัลความเรียงชนะเลิศระดับโลก ซึ่งตั้งรางวัลไว้ถึง100,000 เหรียญสหรัฐ แต่ทางองค์กรขอผ่อนส่งปีละ 333.33 เหรียญสหรัฐ เป็นเวลา 300 ปี ปีแรกหักค่าคอมมิชชั่นแล้ว คงเหลือเงิน 12,559 บาท 33 สตางค์ ปีที่สองค่าเงินดอลตก เหลือ 11,807 บาท 34 สตางค์เขายังมีจดหมายมาสำทับว่า บัดนี้ทางเราได้ส่งรางวัลมาให้อยู่2 ปีแล้ว ก็ยังเหลืออีก 298 ปี พูดกวนเป็นวัยรุ่นเลย แต่ไม่เป็นไรค่ะ เงินที่อาจารย์โอดีมาทำบุญ200,000 เศษ บัดนี้ผ่อนส่งคืนธนาคารไปเรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ 9 เดือน 9 2547 ขณะที่เขียนอยู่นี้คุณน้ำทิพย์ภูธนชัย กับคุณอนุทินละการชั่วนำเช็คที่มีคนทำบุญซื้อที่ดินไปเข้าบัญชี แล้วก็โทรศัพท์มาบอกอาจารย์ด้วยความยินดีว่า อาจารย์คะ เงินเข้าบัญชีมามากมาย มีรายหนึ่งโอนเข้ามาตั้ง 221,741 บาท เดี๋ยวกลับจากธนาคารหนูจะโทรบอกอาจารย์อีกครั้ง โอนเข้าเมื่อวันที่ 7 เดือน 9 คือกันยายน อาจารย์จึงอยากทำบุญด้วยการพิมพ์หนังสือวัฏจักรชีวิต มอบเป็นธรรมบรรณาการแด่ทุกท่านที่ทำบุญซื้อที่ดินในครั้งนี้ตอบจดหมายของคุณสิริพร ต่อจากฉบับที่แล้ว อาจารย์มาอ่านซ้ำอีกครั้ง เห็นว่าน่าจะลงจดหมายให้ท่านผู้อ่าน ได้ร่วมพิจารณาด้วย จึงขอตัดตอนมาลงดังนี้ หลังจากได้อ่านผลงานเรื่องต่างๆทุกเรื่อง ของอาจารย์แล้ว มีความไม่เข้าใจบางอย่าง จึงใคร่ขอเรียนถามดังนี้ ในเรื่องมักกะลีผลช่วงที่นายเจริญไปเล่นปี่พาทย์ให้กับวงครูสมใจ พอตกกลางคืนก็ไปแกล้งคน โดยเอาใบตาลมาวางเพื่อให้คนลงไปปลดทุกข์ คือปัสสาวะ อันนี้ไม่เข้าใจว่าหมายความว่าอย่างไร ทำไมในเรื่องคนอื่นๆจึงต้องด่าคนที่ทำ เหตุการณ์ตอนนี้เกิดในตอนหลวงพ่อจะบวช ท่านชอบแกล้งคนมากๆ ที่ท่านเอาใบตาลแห้งมารอง เพราะว่าเวลาพวกแม่ครัวไปถ่ายปัสสาวะ ก็จะเกิดเสียงดังแชแชแช พวกผู้ชายที่นอนอยู่ข้างนอกก็จะได้ยิน ทีนี้ผู้หญิงสมัยนั้น เขาก็จะขี้อายมาก เวลาปัสสาวะ ก็ไม่ต้องการให้ใครได้ยิน เพราะบางทีอาจจะมีเสียงผายลมปนออกมาด้วย เลยกลด่าคนที่ทำคือหนุ่มเจริญ ซึ่งอยู่ดีๆก็ทำให้บุพการีเดือดร้อน แต่ต้นร้ายปลายดี เพราะจากเด็กชายเกเร ชายหนุ่มเกเรในอดีต บัดนี้ท่านเป็นที่เคารพนับถือของคนทั่วโลกค่ะ หมายเหตุ ไม่ใช่คนที่ลงไปปลดทุกข์ เพราะปลดทุกข์ที่นอกชานบนบ้านค่ะ เรื่องมักกะลีผล อาจารย์เขียนจากชีวิตจริงของหลวงพ่อที่ท่านเล่าบ้าง เพื่อนในเยาว์วัยของท่านเล่าบ้าง ศิษย์ใกล้ชิดของท่านเล่าบ้าง โดยเฉพาะตอนที่ท่านได้วิชาธรรมกายบนรถเมล์ขาวนั้น อาจารย์มีเทปที่ท่านเล่าด้วย ขณะนี้ตามหาเรื่องวัฏจักรชีวิต แต่จนป่านนี้ก็ยังไม่มีวี่แววเลยค่ะ เพราะลองสอบถามตามร้าน และโรงพิมพ์ดังๆหลายแห่ง รวมทั้งในหน้าเว็บไซต์ ก็ค้นหาไม่พบ จะพบได้อย่างไรล่ะคะ ยังพิสูจน์อักษรไม่สำเร็จเลยค่ะ เพราะอาจารย์มีงานมากเหลือเกิน เป็นประธานหลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาไทยศึกษา ต้องคอยดูแลนักศึกษาเรื่องสอบวิทยานิพนธ์ รุ่นแรก จวนหมดอายุความแล้ว ต้องโทรตามให้มาสอบกัน เมื่อวานทางกระทรวงก็โทรศัพท์มาว่า ส่งงานมาให้ตรวจ9เรื่อง บอกไม่ได้ค่ะว่างานอะไร เพราะเป็นความลับของทางราชการ แค่2งานก็หนักหนาสาหัสแล้ว แต่นี่มีเป็นสิบสิบงานค่ะ วัฏจักรชีวิตจึงยังไม่คลอด ทั้งที่โฆษณาชวนเชื่อมา8 ปีแล้ว ก็ต้องขออภัยอย่างยิ่งเลยค่ะ ตุลาคมนี้ 2547 ออกแน่นอนค่ะ จากการอ่านหนังสือของอาจารย์เป็นเหตุให้ดิฉันตกลงใจและเตรียมพร้อมสำหรับการทำวิปัสสนากรรมฐาน ได้เข้าปฏิบัติที่ยุวพุทธตั้งแต่ 1-8 กรกฎาคม 2547 ทุกวันนี้ใช้เวลาประมาณ 1 ถึง 1 ชั่วโมง 30 นาทีทุกวัน เพื่อสวดมนต์ตามลำดับก่อนหลังเหมือนที่อาจารย์แนะนำไว้ในหนังสือ พร้อมทั้งเดินจงกรมและนั่งสมาธิด้วยค่ะ ดิฉันขอถือโอกาสนี้เรียนให้อาจารย์ทราบว่าการปฏิบัตินี้เกิดขึ้นจากแรงบุญที่ได้อ่านหนังสือของอาจารย์ค่ะ อาจารย์ขออนุโมทนาบุญกับคุณสิริพรด้วยค่ะ สิ่งที่คุณปฏิบัติอยู่เป็นของจริงค่ะ ชีวิตของคุณจะต้องเจริญรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลอย่างแน่นอน ขอให้เชื่อประเทศไทยสักครั้ง ฉบับที่2เขียนมาจากคุณจินตนาดังนี้ หนูได้อ่านใต้ร่มมณฑารพ จึงอยากร่วมทำบุญซื้อที่ดิน500 บาท หนูขอขอบคุณอาจารย์มาก ที่ได้บอกข่าวบุญ และทำให้หนูได้บุญ หนูชอบคอลัมน์ที่อาจารย์เขียนมาก อ่านแล้วสามารถนำไปปฏิบัติใช้ และเห็นผลจริงๆ ในโลกนี้น่าจะมีคนอย่างอาจารย์เยอะๆ ที่ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยความจริงใจ หนูเคารพและศรัทธาอาจารย์จริงๆ ขอให้อาจารย์มีความสุขมากๆนะคะ คุณจินตนาคะ จดหมายของคุณลงวันที่ 15 มกราคม 2547 อาจารย์จำได้ว่ามีผู้ส่งเงินผ่านมาทางอาจารย์2 ราย เพื่อซื้อที่ดินของธรรมสถานวิมลธรรม คือของคุณจินตนารายหนึ่ง 500 บาท ของคุณแม่กฤษณาต้นประดิษฐ์อีกรายหนึ่ง คุณแม่ส่งมา1,000 บาท ระบุในจดหมายว่าซื้อที่ดิน500 บาทอีก500 บาทช่วยงานพระราชทานเพลิงศพ อาจารย์สลิดอ่อนค้อม คุณพ่อของอาจารย์ ซึ่งอาจารย์ก็ได้ถวายท่านพระอาจารย์วีระนนท์ไปทั้งหมด แปลว่าคุณแม่กฤษณาได้บุญ2 ต่อ ส่วนท่านอื่นๆก็ได้โอนเข้าบัญชีของมูลนิธิวิมลธรรม ท่านอาจารย์วีระนนท์บอกว่ามีหลายราย และก็ได้ซื้อที่ดินเพิ่มอีก2 ไร่ ซื้อไปเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา ส่วนที่อาจารย์บอกบุญขณะนี้ก็เพื่อจะซื้อเพิ่มอีก2ไร่ จะได้เป็น6ไร่ เพราะเดิมมีอยู่2ไร่ ดังที่กล่าวไว้แล้วในฉบับที่809 อย่างไรก็ตาม ถือว่าเป็นงานเดียวกัน คุณจินตนามีสิทธิ์ส่งซองเปล่าเขียนชื่อที่อยู่มาเพื่อรับวัฏจักรชีวิต1เล่มค่ะ ฉบับที่3ผู้เขียนใช้ชื่อคนโง่จังหวัดแพร่ อาจารย์ไม่ชื่นชอบกับชื่อนี้ จึงขอเปลี่ยนให้ใหม่เป็นคนดีเมืองแพร่นะคะ อย่าไปดูถูกตัวเองอย่างนั้นเลยเราต้องภูมิใจในตัวเองค่ะ คุณคนดีเมืองแพร่เขียนมาดังนี้ หนูติดตามอ่านคอลัมน์ของอาจารย์มานานพอสมควร มีอะไรมากมายในชีวิตทั้งขณะนี้เวลานี้ ไม่รู้ว่าหนูจะเอาตัวรอดหรือเปล่า หนูสวดมนต์ทุกวันทุกวัน ก่อนไปทำงานและก่อนนอน บางครั้งสวดมนต์ก็ร้องไห้ไปด้วย หลวงพ่อบอกว่า เขาโกงเราดีกว่าเราไปโกงเขา อย่าไปทวงอย่าไปด่าบางครั้งหนูแย้งอยู่ในใจ ถ้าไม่ทวงแล้วหนูจะเอาเงินที่ไหนไปใช้หนี้เขา อาจารย์คะหนูจะอดทนค่ะ คุณคนดีเมืองแพร่คะสมัยที่อาจารย์สอนอยู่วิทยาลัยครูอุตรดิตถ์ มีลูกศิษย์เป็นคนเมืองแพร่เป็นพันๆเลย ลองถามเพื่อนฝูงดูสิคะว่าเป็นลูกศิษย์อาจารย์สุจิตราหรือเปล่า คนเมืองแพร่ต้องเข้มแข็งนะคะ สู้ชีวิตในทางที่ถูกต้องดีงาม สวดมนต์ต่อไปและจะแก้ปัญหาได้ แผ่เมตตา อโหสิกรรมอุทิศส่วนกุศลให้ลูกหนี้ แล้วเขาก็จะใช้เราเองไม่ต้องไปตามทวงหรือไปด่าว่าเขา ให้ทำตามที่หลวงพ่อท่านสอนนะคะโชคดีจะต้องเป็นของเราสักวันหนึ่ง เชื่อประเทศไทยเถิดทำใจดีเข้าไว้อย่าให้จิตตก ยกจิตขึ้นไว้นะคะ จดหมายฉบับสุดท้ายของปักนี้ คุณนวพรเขียนมา2ฉบับในซองเดียวกัน ฉบับแรก ลงวันที่ 5 ตุลาคม 2545 ฉบับที่2 วันที่ 19 มกราคม 2547 ตกลงทั้งสองฉบับนะคะ ตัดบางตอนออกบ้าง เพราะหลวงพ่อสอนไว้ อาจารย์จำได้แม่น ขาดต้องเติมเกินต้องตัด เพื่อประหยัดเวลา ความหมายลึกซึ้งมาก คือในการดำเนินชีวิตของเรา จะต้องเติมในส่วนที่ขาด ตัดในส่วนที่เกิน เช่น ตัดความฟุ้งเฟ้อต่างๆออกไปจากชีวิต ส่วนเติมก็คือเติมคุณความดี เติมบุญกุศลให้ชีวิต ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ต่อชีวิตทุกเวลานาที อ่านจดหมายของคุณนวพรนะคะ ได้อ่านหนังสือที่อาจารย์แต่งอ้างอิงประวัติของหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม อ่านแล้วเลื่อมใสศรัทธามาก ทั้งพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ทั้งผู้ประพันธ์ อ่านแล้วตั้งใจว่าจะต้องเข้ากรรมฐานให้ได้ ไปวัดซื้อเทปวิดีโอ หนังสือมาอ่านก่อน จากนั้นจึงไปเข้ากรรมฐาน7 วัน กลับบ้านเหมือนชีวิตเกิดใหม่อีกครั้ง ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงมาณโอกาสนี้ค่ะ ก่อนหน้านี้3 ปี สุขภาพหนูมีปัญหามาก เป็นโรคเครียด สมองสองข้างหลั่งสารไม่สมดุลกัน เป็นเหตุให้ความจำหาย ร่างกายซีกซ้ายจะชาเป็นพักๆ บางครั้งแทบไม่มีแรงตักอาหารรับประทานเอง เดินก็เซเหมือนจะเป็นลม เบื่ออาหารนอนไม่หลับ กังวลมาก ต้องรับประทานยาทุกวัน บอกตัวเองทุกครั้ง ที่หยิบยามารับประทาน ทำใจมาก ที่สำคัญคือต้องรับประทานยานอนหลับทุกวัน ลาออกจากงานประจำเพราะทำไม่ไหว เพลียสมองไม่ค่อยสั่งงาน รักษาตัว พักผ่อน ทำแต่งานส่วนตัว เปิดร้านเสริมสวยอยู่กับบ้าน สุขภาพดีขึ้นแต่ไม่หายขาด หมอบอกว่าโอกาสหายยากมาก ให้ออกกำลังกายจะดีขึ้น พยายามทำได้5 นาที เหมือนใจจะขาด หมอบอกว่าโอกาสจะเป็นอัมพฤกษ์เป็นไปได้สูง ดิฉันคิดว่าต้องหาย ปล่อยไว้ไม่ได้แน่ รักษาทุกวิธีที่ทำได้ ดีขึ้นแต่ไม่เหมือนเดิม วันหนึ่งนั่งอยู่ในร้าน เห็นน้องสาวอ่านหนังสือหยิบมาดูบ้าง อ่านแล้วพบของดี พยายามอ่านจนหมด แล้วศรัทธาเชื่อปฏิบัติตามอานิสงส์มากมาย ทุกวันนี้สุขภาพกลับมาดีเหมือนเดิม สุขกายสุขใจ หยิบจับทำอะไรก็ได้เหมือนเดิม ก่อนไปวัดพบแพทย์ นำยาไปรับประทานทุกวันที่ปฏิบัติกรรมฐาน กลัวสุขภาพจะไปไม่ตลอด ตัดใจละวางงานทุกอย่าง ผลคือกลับบ้านเลิกรับประทานยาได้ ไม่ต้องรับประทานยาอีกแล้ว หยุดเอง มั่นใจว่าหายเป็นปกติทุกอย่าง ทุกวันนี้จะปฏิบัติทุกวัน วันละ 1-2 ชั่วโมง ตั้งใจจะไปเข้าทุกปี กรรมฐาน 7 วัน ได้ผลดีจริงๆค่ะ ดิฉันเข้า 15-22 สิงหาคม 2545 เขียนมายาวมากเลย ต้องขอโทษอาจารย์ด้วยที่รบกวนเวลา แต่รู้สึกดีใจ และขอบคุณที่สุดที่ทำให้ดิฉันโชคดี มีชีวิตใหม่อีกครั้ง ฉบับที่2คุณนวพรเขียนมารายงานว่า ช่วงปีใหม่ได้ชวนน้อง หลาน อายุ 15-30 ปี รวม4คนไปเข้ากรรมฐานที่วัดอัมพวัน หลานเรียนโรงเรียนฝรั่ง เป็นเด็กดื้อมากๆ แต่กลับมานิสัยเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น รู้สึกดีใจค่ะ ตอนปฏิบัติที่วัดแม่ครูศิษยาท่านดีใจมาก ท่านดีใจภูมิใจที่หลานๆเปลี่ยนจากเด็กดื้อมาเป็นเด็กดี ขออนุโมทนาอย่างยิ่งกับคุณนวพรที่หายจากโรคน่ากลัวนั้นได้ ด้วยธรรมโอสถอันวิเศษ ข้อเขียนของคุณมีประโยชน์ต่อผู้อ่านมากค่ะ การไปวัดจะได้บุญหรือได้บาปกลับมานั้นอยู่ที่ตัวเราค่ะ หลายท่านไปแล้วไม่ได้บุญกลับมา เพราะบ่นว่าคนแน่นมาก ร้อนมาก แม่ครูดุมาก คนโน้นก็ไม่ดีคนนี้ก็ร้าย จึงขอสรุปว่า คุณนวพรมีบุญมากค่ะ บุญที่อยู่กับตัวเราเอง อย่าไปหวังบุญจากผู้อื่น คนโน้นไม่ดี คนนี้เลว ก็เรื่องของเขา เอาบุญใส่ตัวเราดีกว่านะคะ